นี่เจริญสุขสวัสดี อันนี้จะพามาดู พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ตรงนี้ดูง่ายมาก พระเก่าเราไม่ต้องไปดูให้ ให้เป็นอย่างอื่น เก่าแล้วก็ดูดูแล้วก็คือเก่า แท้มันก็ดูง่ายเลย แท้ดู มวลสารครบชัดเจนถูกต้องตามพิมพ์มีมวลสารครบ ธรรมชาติของความเก่าได้ อย่างนี้มันก็แท้เท่านั้นแหละ ด้านหลัง ด้านหลังมวลสารค่อนข้างจะชัดเจนหน่อย มวลสารครบ มวลสารครบอายุเก่าธรรมชาติได้ มีรอยพรุน รอยย่น รอยยับ รอยแยก มี ผ่านกาลเวลาอายุไข ถูกต้องตามพิมพ์ตามธรรมชาติของความเก่า เก่าโดยธรรมชาติกับการปรุงแต่งไม่เหมือนกัน ดูธรรมชาติให้ออก ดูความเก่า ดูมวลสารดูพิมพ์ ให้เป็นมันก็แค่นั้นแหละ ด้านหน้าด้านหลัง แสงสว่างไม่ค่อยพอไม่ค่อยชัดเจน